วันนี้เราจะพาทุกคนมาอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องเมล่อนสายพันธุ์อโรมาที่เราปลูกกันสำหรับเช้านี้ที่สังเกตได้ชัดเลยคือดอกตัวเมียจะเริ่มมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ส่วนดอกตัวผู้ก็ทยอยออกกันมาเยอะมากๆเลย เห็นเมล่อนที่เราปลูกแบบนี้เติบโตดีทุกวันเราก็ชื่นใจ เรามาดูดอกตัวเมียกันใกล้ๆ ดอกตัวเมียจะเป็นแบบนี้จะเป็นกระเปาะเป็นรังไข่อยู่ใต้กลีบดอก เช้านี้กลีบดอกจะยังตูมอยู่ แต่ว่าพรุ่งนี้คาดว่าจะบานพร้อมผสมเกสรได้สำหรับวิธีการผสมเกสรเราจะทำคลิปมาให้ได้รับชมกัน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากเลย แต่จะติดหรือไม่ติดก็อยู่กันที่ฝีมือของแต่ละคน แล้วก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของน้องด้วยสำหรับเราเราคิดว่าต้นเมล่อนเป็นพืชที่มีเสน่ห์เพราะมีหลายสายพันธุ์ให้เราได้เลือกปลูกกัน แล้วก็แต่ละสายพันธุ์ก็จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน ยิ่งถ้าเราได้มองการเจริญเติบโตของน้องเมล่อนที่เราปลูกเอง มันก็รู้สึกชื่นใจ แล้วก็ทำให้เรามีความสุข ไปกับสวนเมล่อนน้อยๆของเรา เราจะมาอัปเดตการเจริญเติบโตของน้องเมล่อนของเราให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกวันเลยว่าการเจริญเติบโตของน้องในแต่ละวันเป็นยังไงกันบ้างจ้า